เสื้อใช่ป่ะว่าจะ
มันมีเขาแยกเป็นสองอันตรงนี้
อ่าจ้ะ
เขาทำไหมหรือมันจะดู
อืม
ยังไงมันดูซ้ำซ้อนไหมหรือมันเพราะเขาแยก
อืม
เพราะว่าถ้าทำไอ้บัญชี คือกองทุนน่ะก็จะช่วยนี้ด้วยแล้วอันหนึงก็จะอาจจะเป็นเหมือนทุนการศึกษาให้
อืม
รุ่นน้อง
ถ้าสมมุติว่าเราตอบเรื่องกองทุนเนี่ยมันจะช้าไปไหมเพราะว่าเพื่อนก็ได้ทำไปแล้ว
อืม
เออ
ตัวบัญชี
ก็เป็นนั้นว่า ถ้าใครสนใจ ก็โอนแล้วกันส่วนว่าตลอดทั้งปีเนี่ยมันมียอดโอนไปเท่าไหร่เราก็ทำทะเบียนไว้เนาะทำบัญชีคุมไว้ว่า
อ่า เช็คยอด
มีใครโอนไปเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
อือฮึ
เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะเพราะคนที่ทำเขาก็ได้สบายใจใช่ไหมล่ะว่าเออเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเราทำอย่างนี้
อ่า
เสร็จแล้วพอเราเลี้ยงรุ่นกันอย่างเงี้ย เออเราก็เอามาคุยกันว่ามันมีเท่านี้แล้วเราจะเอาไปทำอะไร
อือฮึ
ให้การศึกษาลูกไหมหรือว่าเราตั้งไว้อย่างนี้แหละถ้าเกิดมีเพื่อนหรือพ่อเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ
ไม่เขาพูดถึง
ง่าย
ของในของทวีพรทวีใช่ไหม
จ้า
อ่าฮะ
เอาตรงนี้ก่อน
เอาพอทวีก่อนก็ได้
เอาเสื้อพรทวีเนี่ยใช่ไหมคะ
ใกล้
มันคือสองอย่างเขาบอกว่า
ๆเอามีเรื่องเสื้อเนาะ
จะทำเป็นแบบ
อืม
เป็นเงินไปช่วย
อืม
กับทำเป็นเสื้อ
อืม
แล้วมีเงินเหลือจากทำเสื้อแล้วก็จะเอาเงินไปช่วย
อืม
คือเขาทำสองประเด็นนี้คือว่า
อืมเขาแยกกันนะ
โอนเข้าบัญชีเลย
อืม
คนไหนที่ไม่ไอเรื่องเสื้อไม่ไอเนี่ย
เออไม่อยากได้เสื้อก็โอนเลยใช่ป่ะ
อืม
กับอีกคนนึงทำเสื้อ
อืมอืม
ด้วยหรือใครจะทำทั้งสองอย่างก็ได้
เอาทั้งสองอย่างก็ช่วยทั้งสองทาง
คือเขาให้สองอย่าง
อืม
ส่วนในตัวที่ว่าจะทำสำหรับว่าเป็นกองทุนสำหรับเฉพาะรุ่นพวกเราขึ้นมาเนี่ย
ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
อืม
คือเสร็จจากงานนี้แล้ว
อ๋อ
เราจะต่อยอดอีกที
เอาเรื่องช่วยพรทวีก่อนใช่ป่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าจะตั้งเป้านะทำบุญ100 วันแล้วก็จะไปมอบหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ
ไม่มอบ
อีก 100 วันทีเนี้ย
เสร็จแล้วพอผ่านจุดนั้นเราจะทำอะไรก็ว่ากัน
มันจะมีหลายประเด็นทีนี้ก็เป็น100 วันก่อน
ถ้า จากแนวความคิดของเราอะนะว่าเรื่องช่วยพรทวีอะ เราก็เออถ้าทำเป็นเสื้อ
ใกล้ๆนะ
ทางครอบครัวเขาอ่ะ
ถ้าทำเป็นเสื้อใช่ไหม ถ้าทำเป็นเสื้อเราก็เช็คยอดก่อนอย่างเราเนี่ยเราเคยสั่งซื้อเสื้อกับเว็บไซต์ของลิเวอร์พูลใช่ป่ะ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะ อย่างเสื้อ Link Up นะเขาก็จะแบบ ขึ้น
สวย
ขึ้นใช่ไหมคะ Link Up นะไม่ใช่ตัวสีแดงตัวสบายเขาก็จะขึ้นบอกว่ามีเสื้อตัวนี้นะเพื่ออะไรอะไรเสร็จแล้วก็
ๆอ๋อตัวนั้น
เขาก็ให้สั่งจองเข้าไปเขาก็จะแจ้งราคาไงแจ้งราคาเ
อืม
แล้วก็ยอดรัน
ราก็จองเข้าไป
เข้าไปไม่ว่ารัน
ใช่แจ้งว่า
ตัวเลขว่ามันขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่
ค่ะแล้วจะโชว์ว่าใคร
อ๋
รันอัตโนมัติ
กี่ตัว
อ
อ่ะ
ใครกี่ตัวอะไรอย่างนี้ไงเช็คได้
ทำโปรแกรมถ้ามีคนสั่งจรกดคลิกเข้าไปแล้วรันตัวเลขขึ้นมา
ค่ะ ใช่บอกชื่อด้วยนะอย่างของเราเรา
ก็คือระบุชื่อ
ใช่อย่างเรา
ว่ากี่ตัวแล้วรันตัวเลขขึ้นมาตัวเลขมันจะรันอัตโนมัติอ่ะ
ค่ะ ใช่อย่างเมื่อวันจันทร์เมื่อกี้
อืม
ทำได้ไหม
อะเราเพิ่งโอนไปใช่ไหมคือ
ก็จะ
ใช่ค่ะเราก็จะโอนเงินไปปุ๊บเขาก็จะโชว์ขึ้นว่าเราเนี่ยออนจิตสุวรรณเรืองเนี่ยสองตัว
แสดง อือฮึ
S ตัวหนึ่ง M ตัวหนึ่งแล้วเขาก็จะจัดส่งมาให้อันนี้มันก็ง่ายแล้วเพื่อนๆก็จะได้รู้ด้วยว่าตัวเองเป็นยังไงอันนี้เรื่องเสื้อแต่ว่ารูปแบบเนี่ยเราไม่ออกความคิดเห็นหรอกว่า
เขาจะเอาอย่างเขาเอง
จะเป็นแบบไหนแต่ว่าวิธีการอย่างนี้ดีไหมแค่นั้นแหละ จ้ะก็ส่วนว่าค่าใช้จ่ายต้นทุนหักอะไรไปช่วยเท่าไหร่นั่นก็คือ
เขาจะตั้งไว้อยู่
ก็แล้วแต่คณะเขาแล้วกันใช่เพราะเราตั้งใจไว้แล้วว่าเราอยากช่วยอ่ะ
การจัดการ การจัดการ
ก็ที่เขาตั้งก็คือจะ
อืม
อันนั้นตัวละ250ก็ได้กำไรตัวละ100แล้วก็
อืม จ้า
ไอ
100ตัวแล้วก็
ไอตัวนั้นมันคือการจัดการไง
ไปมอบให้อันที่เขาตั้งไว้
ใช่
ไอตัวนั้นคือการ
ที่กรุงเทพเขาตั้งไว้
ถึงเสื้อมันก็ดีนะอย่างเช่น
จัดการตรงนั้นคือจัดการ
อ่า
ว่าเออเราก็ได้เห็นเราก็ได้ใส่
มันก็ได้มีเป็นที่ระลึกอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะอย่างเอออย่างถ้าเรามีเสื้อตัวนี้
ใช่ไหม เสื้อมันก็เป็นที่ระลึกอีกอย่างหนึ่งเออ
เวลาเลี้ยงรุ่นปีหน้าเราอาจจะใส่เสื้อตัวนี้ไปก็ได้
เออ
อย่างนี้ไงถ้ามีออก
อาจจะเป็นว่ารุ่นไอ้ตัวนี้ใส่เสื้อตัวนี้ก็มาเป็นการ
เออ
อือหือ
บอกว่า
อืม
เป็นรุ่นเดียวกันที่ทำตรงนี้ใช่ไหมเป็นสัญลักษณ์ไปในตัวก็ได้
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเราทำบุญ
หรือเป็นแบรนด์ของเราไปเลยก็ได้
ค่ะ ถ้าเราทำบุญไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ500เออทุกบาททุกสตางค์มันก็ไปถึงที่พรทวี500ใช่ไหมคะ
เออ
อือหือ
ครอบครัวของเขา เอออันนี้เราไป500ใช่ไหมเพราะสองตัวเราก็500แล้วเราก็ยังได้เสื้อกลับมาต้องสองตัวแต่อาจจะถึงพรทวีสัก
จ้ะ
เท่าไหร่นะมันต้นทุนมันตัว150 300ก็ได้ช่วยเขา200อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราว่าถ้าใครจะให้มากกว่านั้นก็ไม่ได้
อ่า ทำยอด
มัน
ก็ได้นะ
ก็ได้
ก็คือเป็นการที่ว่าบัญชีที่ว่าเปิดมาให้ตรงนั้นไง
ก็ได้ก็ได้ใช่ ค่ะ จ้ะ
อือหือ
คือโอนเข้าบัญชีเลยก็ได้
จ้ะ อย่างเราสองคนกับโอใช่ไหมล่ะเราก็อาจจะบอกว่าไข่กับโอเนี่ยนะ700ขอเสื้อสองตัว
ใช่ไหม
อ่า
ก็ได้ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะว่ายังไง
มันก็แล้วแต่คน
<laughs> คือมันทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันเกิดจากความตั้งใจที่จะช่วยอ่ะ
มันแล้วแต่มุม มันแล้วแต่มุมความคิดเนี่ยนะ
อืม
อือหือ
ว่าเราจะไปฟิกความคิดใครยังไม่ได้นะ
อืม อย่างเราเราก็รู้สึกผิดตรงที่ว่าตั้งใจไว้แล้วว่าตั้งแต่แกป่วยเราก็อยากไปเยี่ยมเราก็ไม่ได้ไปพอแกหมดแล้วอะไรเงี้ยเราอยากว่าจะไปเราก็ไม่ได้ไปอีกคือตอนนี้เรามีอย่างเดียวคือทำยังไงเราถึงจะ
โอ้จะไปเยี่ยมนะก็ <laughs> เขาไม่รอ
สงสัยเขาจะดีใจมั้งว่ากปสไปเยี่ยมเยอะ
ช่วยได้
<laughs> ไม่รอเลยนะโอ้ย
<laughs> ก็เลยไปเลย
เออกลัวเพื่อนไปเยอะก็เลยรีบชิงไปก่อนแค่นี้แหละเราไม่มีอะไรหรอก
ทีก็ถามว่า
เออ
ถ้าทำเสื้อนี้ เอาอยู่ใช่ไหมถ้า
เอาแล้วค่ะ
เกิดทำ เอาไหมเนี่ย
เราจองเลย
ถ้าเกิดเอา
ผมเหรอ
สองตัว
ยังไงก็ได้
เออเอาไม่เอา
อืม
ผมไม่มีปัญหา
ไม่เขาจะเช็คยอดไง
หาว่าเอาไม่เอา
เออจะเอาหรือไม่เอา
เอา
กี่ตัว
กี่ตัว
อันนี้แล้วแต่ไง
ยังตอนนี้ยังขอไม่ตอบนะขอดูรูปแบบ
น้อยๆก็อย่างน้อยๆอาจก็ต้องหนึ่ง
เอออาจจะหนึ่ง
อย่าง
ตัวอยู่
ตัวก่อน
น้อยหนึ่งตัวแหละมัน
แล้วจ้ะ
ว่าเขาจะต้องเช็คยอดว่าถ้ามันครบ100ถึงจะทำถ้าไม่ถึงก็ไม่ทำเลยมัน
อยู่แล้วแหละ
อืม
ต้องเช็คยอดต้องอย่างนั้นก็หนึ่ง
วันนี้ก็ได้แล้วล่ะสามตัวสี่ตัวอาสา
ใช่ไหม อ่า
อ่ะสองตัวก็ได้อ่ะ
เออ
แน่ใจนะตัวสองตัวก็ได้อ่ะ
สองตัว
ก็จะไปลงบันทึกไว้
หาแต่ผมมันต้องไซส์พิเศษนะอ่ะสองตัวเลยอ่ะ
อืม XXL สองตัว
เขาบอกเขาจะทำเพราะว่าจะต้อง
ทำกี่สีทำกี่สี
เช็คยอดเดี๋ยวเขา
ถามก่อนทำกี่สี เราต้องถามอันดับแรกก่อนว่ากี่สี
ทำสีเดียวเถอะเราว่าถ้ามันหลากหลายมันจะว่าอะไรมันจะ
อือฮึ ทีเดียว
แตกต่างไปเยอะ
มันก็น่าจะมันน่าจะมีสักในความคิดเราน่าจะมีสักสองสี
หรอ
อืมหลายคนก็เสนอสองสี
หรอ
สองสีเพราะอะไรอ่ะวันนี้เราใส่สีนี้พรุ่งนี้เราอาจจะ
อืม
โอ้
ใส่สี
เผื่อคนเผื่อคนที่สั่งเยอะหลายตัวอ๋อโอเค
<laughs> เอาขนาดนั้นนะ
ใช่
เขาจะไปใส่สลับกัน
เผื่อคนเขาอยากช่วยเสื้อทั้งสองตัวยังไงเราก็ไปซื้อเสื้ออยู่นั่นที่อื่นใส่อยู่แล้ว
อื ม
เราช่วยเพื่อนด้วยใช่ไหม
อืม อืม
ที่ถามเรื่องสีเขา แต่ครับว่าอยากทราบไอเดียสีไหนที่ทำออกมาแล้วสวย ในความคิดเห็น
ในความ
พอดีวันนั้นเราไปร้านรุ่นน้องโรงเรียนกพสเรานี่แหละ
โอ้
สุขสันต์เซลล์อะตรงวงเวียนน้ำพุอะ
อ๋อ อ๋อ
ก็โอเคอยู่นะก็เลยไปเห็นมันเป็นสีแสดที่มันไม่ใช่เหวอเลยนะแสดทึมๆ
สีแสดเลยเหรอ
ส
สวยดีเหมือนกันไม่ใช่แสดแบบ
ี
เดี๋ยวหา
มันสีแดงสีแหละสีแดงอมส้ม
แป๊ดเลยนะ
แดงอมส้ม
เออ แสด
ออกชมพูหรือเปล่า ไม่ถึงชมพู
สีแสดมันจะไม่ใช่สีชมพูหรอกมันสีแดงออกส้มนิดๆนะ
แต่มันไม่สีแดงอมออกมาส้มนิดนึงไปทางน้ำตาลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ออกน้ำตาลจะว่าน้ำตาลในเนี่ย
แต่มันไม่ได้แบบแรงขนาดนั้นเลย
เนี่ย ขนาดนี้
ไม่
ไม่
อ่อนกว่านี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ลักษณะ
แด
นั่นคล้ายๆชุดคุยอ่ะคล้ายๆชุดคุย
ง
แต่มันจะไม่ออกแดงขนาดนี้
แต่ มันจะความแดงจะลดลงสีส้มจะโผล่เยอะฝ่า
อืมอืม
อ๋อ อ่อนๆลง
แต่มันจะต้องเป็นโทนนวลๆนะ
อืม
ค่ะโทนสี soft ๆอ่ะแสง soft ๆนวลๆอืม
มันจะต้องลดความเข้มลงมาให้ซอฟต์ลงมาอีกหน่อย จะได้บอก
อืมก็สวยพวกเขาก็จะปักไอ้
ไอ้ตรงนั้นน่าจะเป็นโลโก้สี
โลโก้พระอาทิตย์
เนี่ย
ถ้า
เรา
จะ
เป็นโลโก้
มีเสื้อ
เข้า
สวย
สีส้มตัวหนึ่งอยู่นะจะลองดูไหมสี
เอามาดูก็ได้ให้เขาเป็นตัดสินใจ
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สีที่เราชอบหรอกนะแต่ว่าเรามันก็สวยดี
แต่ว่าเวลาเขาใส่พวกโลโก้มันถ้ามันออกมาดูดีก็เออก็นั่นอย่างนั้น
อ่า
มัน
คืออย่างนั้นอ่ะเพราะเขาคงคนออกแบบก็มีคิดว่าเอออย่างนั้น
ไม่มันน่าจะมีสองสีอย่างที่ผมว่านะ
ก็ใช่กันอย่างว่าบางคน
มันจะได้เลือก
อืม
คนเราจะได้เลือกถ้าฟิก
ใช่
สีเดียวไปเลยเนี่ย มันก็อย่างว่า
บางคนผู้หญิงก็อาจจะ
อืม
ชอบสีแบบผู้หญิงผู้ชายก็อาจจะอย่างนี้
อันนี้เป็นเสื้อที่ทำงานเราก็ให้ใส่ เพราะว่าเราคนค้ำเราก็ใส่ได้ไง
อ๋อเออเออเออ
แต่จะแรงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยสดไปไหมแต่ว่ามันก็สุภาพดี
แต่สีอย่างนี้มัน
แต่มันถ้าเวลาปักไอ้ โลโก้โลโก้แล้วก็พระอาทิตย์
แต่มันเด่นไหมนิดนึงนะ
เด่นเด่นไปไหม
ใช่ไหมแต่
เหรอ
เราว่าลดโทนมันลงไงที่เราก็ให้มันนวล
แต่ถ้า
ให้อ่อนกว่านี้เอานอนนอนกว่านี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
ลง เพราะให้เราใส่วันพฤหัสแต่เราไม่ค่อยใส่หรอก
<laughs> มันก็ดีใส่
แต่มันในนี่นะแต่ถามว่าใส่ไปเที่ยวอ่ะสวย
อ๋
อืม
แต่ถ้าใส่ไปตามงานตามอะไรที่
อ
อืมอืม
ว่าเกี่ยวทำงานใส่ข้าราชการ
อุ๊ยเดี๋ยวนี้ข้าราชการน่ะใส่แสกกว่าเราอีก
ไม่ work รู้ว่าแสแต่มันไม่
อืม ยิ่งกว่านี้
work เขาใส่อ่ะใส่เป็นบางวันในชุดทีมเขา
ใช่ป่ะ เออ ใส่หลายๆคนมันก็สวยอย่างว่าแหละแต่เราถ้าเราเสนอเราก็ออกจะแนวนี้
ต้องใส่คนเดียวไปมันจะเด่นมันจะเด่นไป
อ่ะเดี๋ยวคลี่โชว์เขาเป็นตัวอย่างแต่ว่า
คลี่
ถ้าทรงนี้แต่ว่าสีก็แล้วแต่ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ปกอย่างนี้
จ้ะ
ต้องใส่มาหลายปีแล้วเนี่ย
ไอ ก็พอสมควรนะอายุมี
ใส่อ่ะขออนุญาตนะคะย้วยนิดนึง
ไม่เป็นไรเพราะผ่านการใช้งานมาพอสมควร
แขนสวยป้าแขนจัง
ดีโอเคดูเทียบ
มีเสื้อแจกเนาะ
อะไรนะ
ต้องเทียบให้เขาเห็น
เทียบสี เดียวกันสีผิว
โอ้ ไปดูเสื้อเนี่ย ไปดูผิวอีก
ก็อยู่บ้านก็หยิบตัวอย่างได้ง่ายอะ
ให้เป็นตัวอย่างเขาไปพิจารณาก็ถ้าสีอย่างนี้ก็โอเคเนาะ
แล้ว
ออกนวลนวลสีเป็นนวล
มีคำถามอะไรอีกไหม พอ51แล้วเดี๋ยวพอต้องไปทำงาน
เดี๋ยวสักครู่ สีออกนวลๆแล้วก็เนาะเป็นแต่ว่าถ้าเสื้อเป็นเสื้อปกอย่างนี้
อือฮึ
โอเค เพราะเขาให้เสนออะไรสีนอกจากสีอื่นมีไหมเขาว่าสองสีใช่ไหมที่
อืม
น่าจะมีสองสี
หมดแล้วแหละเราอะ
สีนู้นออกนวลๆอย่างนี้
สีฟ้า
นวล
อ่อนๆ